พีแพรและหยงเหิงคือชีวิตจิตใจของผมผอประสิทธิ์ครูเกษียณซึ่งย่างเข้าวัยเจ็ดสิบอายุเพียงตัวเลขนะครับ
ค่ะหมอโตคุณย่ายังแจ๋วย่างเข้าหกสิบเอ็ดปีค่ะ อันนี้จะเป็นสาวสองพันปีค่ะ
ใช่ <laughs> รับประกันได้ รับประกันว่าเป็นสาวเป็นสาวคืนมา เป็นสาวกลับคืนมาเลย นะครับ
แต่ว่าแต่ก่อนแม่ก็มีปัญหาเหมือนกัน
อ่า
อืมใช่ไหม
ใช่
<laughs> มดลูกหย่อน ผิวหนังเหี่ยวย่นรอยตีนกาสารพัด
ใช่อ่าใช่
ทุกอย่างไม่กระชับ <laughs> แต่ว่า
มาเดี๋ยวนี้ใช่เป็นรับรองให้รับรองให้
<laughs> โอ้สุดยอดมีคนรับรอง
ของพ่อของพ่อของพ่อก็มีปัญหามีปัญหาแม่ว่าพ่อมีปัญหาไหม
ใช่มีปัญหาค่ะ
เป็นยังไง
ตอนนั้นพ่ออิดโรยมากเลย ตอนที่ช่วงอายุประมาณหกสิบต้นต้น
หกสิบห้าสิบพอเริ่มจะห้าสิบแล้วแบบไม่อยากไม่สนใจในเรื่องนี้
ห้าสิบอืมตั้งแต่ห้า เป็นสิบปีเลย
คือไม่ไม่ไม่อยากจะสนใจในเรื่องของ ของชีวิตครอบครัวพูดตรงๆ ตรงนี้นะครับก็คือว่า มันเหนื่อยมันเพลียแต่เดี๋ยวนี้พอมากินพีแพรรู้สึกว่าทุกอย่างมันแข็งแรง
อืม <laughs> สุดยอด
สั่งได้นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีอีกเยอะนะครับที่มันพีแพรเนี่ยที่จะเสริมร่างกายของเราเป็นคล้ายๆกับก็คือสรุปได้ว่าพีแพรเนี่ย กับโยงเหิง สามารถทำให้วัยของเราเนี่ยกลับคืน ไปเรากลับคืนตอนนั้นได้ยินอาจารย์สังสิทธิ์ศรีสุคนบอกว่าใครดื่มโยงเหิงติดต่อกัน เนี่ยติดต่อกันครบหนึ่งปีวัยจะกลับคืนสิบปีก็ไม่เชื่อแต่มาลองดูดูแล้วเนี่ยใช่จริงๆนะครับเพราะได้มาพีแพรเข้ามาอีกยิ่งมีความมั่นใจขึ้นรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง
อืม เหมือนมันเสริมกันให้ดีขึ้นดีขึ้น
ครับมันเสริมกันขึ้นเลยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือพีแพรกับหยงเหิงเนี่ยในชีวิตของผมผอ.ประสิทธิ์ครูเกษียณวัยเจ็ดสิบนี่ เป็นถือว่าเป็นชีวิตจิตใจเลยขาดไม่ได้นะครับถ้าสมมุติว่ามีเงินร้อยบาทจำเป็นเนี่ย จะต้องซื้อคือร้อยบาทนี่เพื่อให้สุขภาพดีนี่ มันจะไงก็ตามซื้อถ้าจะให้ซื้อนี่ พีแพรหยงเหิงมากินแปดสิบบาทเหลือไว้ยี่สิบบาทวันนั้นผมก็ยอมนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ครอบครัวก็มีความสุขได้นั้นก็ อยากจะแนะนำ โยงเหิงกับพีแพร ก็ดื่ม
อ่าดื่มเลยดื่มเลย
นี่ นะครับก็คือโยงเหิง โยงเหิงลอยด้วยพีแพร นะครับ
สีแคปซูลเลยเหรอคะวันนี้
สี่แคปซูลกี่แคปซูลสี่แคปซูล
สำหรับแม่นะคะ
อ่าอ่า
หมอโตคุณย่ายังแจ๋วดื่มยงเหิง ควบกับพีแพรเนี่ย ติดต่อดื่มมาเนี่ย สุขภาพภายในของผู้หญิงนะคะ ทุกอย่าง fit and firm แล้วก็พวกร่องลึกรอยตีนกาอะไรต่างๆนะคะ ดีขึ้น แต่ก่อนมือที่มันมันจะเหี่ยวมากเลย
อืมใช่
<laughs> เดี๋ยวนี้ตึงไหมคะว่าดู
จึง ถ้าจะบอกว่า Fit and Firm Fit and Firm ใช่ไหม ต้องมีผู้รับรอง
ใช่ <laughs> รับรองให้ไหมล่ะ
<laughs> รับรองพันเปอร์เซ็นต์
<laughs> บอก <laughs> สุดยอดมากเลยค่ะ
<laughs> ครับ